สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนาสบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้อง บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นพี่น้อง ตอนนี้ก็ห้าโมงเช้าเนาะห้าโมงสี่สิบน้องเนยยังนอนอยู่พี่น้อง นอนกอดลูกเพิ่นตื่นมายังหมุนมอนคือเก่า คืนนี้ควงจะสิว่าแนวใดกำลังนึ่งข้าวบรรยากาศยามเช้าๆดีดีพี่น้องแนมลงทุ่งนาเขียวชอุ่มเลย เขียวงามเขาเจ้าประกาศการเข้าโรงเรียนเนาะ วันจันทร์น่ะเข้าแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้เรียนดอกพู้นแหละวันจันทร์พู้นแหละได้เปิดได้เรียนมื้อนี้ก็มื้อวันศุกร์เนาะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้องป้าดาวเฮ็ดหยังน้อ
สบายดีพี่น้อง นั่ง
ทุ่งน้องก๊อตเนาะนั่งพักผ่อน
เนาะ คอย
สูดอากาศก่อนละเพียงให้เนาะ
ห้าโมงครึ่ง
มุ้งก็บ่มีมุ้งใหม่ <laughs> ขาดกองปองแกงแป้งไปเลยและยุงก็ได้ ขาดคือสิบ่เข้าไปกัดน้องเนยเนาะกูมือแก้มเป็นแก้มสภาพน้องเนยตอนนี้ แดดส่องใส่พี่น้องเอ้ยหกโมงแล้วบ่ได้มูนมอนคือเก่าโอ้ มีหมอนไว้เฮ็ดหยังเด้เนยเอ้ย แต่ว่าเฮาก็จับมาหมุนแล้วนางก็กิ้งตรุ้ง โอ้ยเห็นแล้วกันนะพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายอะดิ โอ้ย ใช้ตะโปงและเคียนผู้ได้นอน หากผู้ได้เหี่ยวใส่บอนพี่น้อง นี่ก็กระตุ้นเพิ่น อุ้มเช้าอุ้มแลง ไม่มาเฮามานอนนำได้มื้อนี้ว่าซั่น โอ้ยฟังแล้ว เฮาจับมาหมุนหมอนก็กิ้งลงคือเก่าพี่น้องก็เฮาสิบ่จับ ให้นอน ให้น้องเนยนอนตามสบายเลยว่ะเอาที่ นางสบายใจ พลิกได้ตลอด หมุนเป็นหมุนแต่ละคืน วันนี้ก็สิพากันไปเอางัวออกกับบ่ดาว น้องเนยเพิ่นก็พาเพิ่นนอนนี่แหละพี่น้อง
ได้เลขจักโตแล้วนี่
นางตื่นแล้วพี่น้อง สวยแล้ว พอดาวมาปลุกว่าซั่น พอดาวว่าแนวใดลูก
พันเลขก็บ่ได้จักโต
ไฟอะไรก็บ่ได้จักโต โอ้ยพอดาวนี่นะเฮ้ย ไฟอะไรบ่ได้ก็หายว่าสิ <laughs> ตื่นมาแล้วเป็นอะไรลูกแดดช่องบ่ โอ้ยนั่นน่ะแล้วคนตื่นช่วย <laughs> ตื่นแล้วลูกสาวป้าลุงได้นี่นะ <laughs> เอาเห็นอะไรลูกตื่นมา
จงกระเป๋าเธอ
ชงกระลุดโอ้ย ปลาไว้ใส่ดีเนาะผ้าห่มได้ตากไว้บนเก้าลูกมันจังบ่อับ ตากไว้บนเก้า เอาสิหือสาดก่อนบ่ โอ้ยยังหาวนอนอยู่ โอ้ยหมอนสิรุดออกแล้วเบิดแล้ว พับสาดพี่น้อง แต่ตะโปงงามแท้เฮ้ย พอดาวจมมาได้ลูก พอดาวเลขก็บ่ได้เลขอ้าวหาวอีกรอบหนึ่ง ก็สะอาดมาประจำ เดี๋ยวที่นอนเพิ่นกำกำลังเดินทางมาพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากของให้แล้วเพิ่นว่าเมื่อวานนี้ อยากสิมาเมื่อใดละรอชมบ่เกิน สามสี่มื้อนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เอาไว้ป้าไว้แล้วไหม ไปไว้ใส่ลูก ป้าไว้ใส่ ปะดาว่าช่วยสิรักนี้ป้าแหละ ไปแล้วพี่น้อง แสงแดดส่องใส่เทียงหน้าเฮา ไปพี่น้อง สองพ่อลูกเพิ่นกะ พากันไปเอางัวออกแล้ว น้องเนยก็พอ ข้าวหน้าเฮาก็งามอยู่ไร ตามให้ ถ้าให้ใหญ่นะโอ้ยบ่อยากว่าถึงพี่น้อง ยังกระต่ายหยอลงมาหยาว่ะ บ่ได้เพิ่นลงหลุมบ่ได้ ไปทมเตาอยู่หลุมบ่ เดี๋ยวจะถามแม่ก่อนว่าเอางัวลงหลุมบ่ น้องเนยกับแม่เฒ่า ซอยกันเอางัวออก อีแม่งัวลงหลุมรถบ่ ฮะก็ช่วยเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะก็หนึ่งเขาสุก เขาก็น่าสุกงานสุกก็หนึ่งอัน หนึ่งไว้ผัดมันแข็ง หนึ่งเฮิงจังบ่แข็ง ฮะ ใครว่า มาหน่อยมาแต่สาย เอามาแต่สาย ฮะ ถุงยางถุงยางหิวออกมา เดี๋ยวแม่เพิ่นได้มาหน่อยว่าซะ ฮะ เอามันออกมาเลยเลย นึกว่าทุงอีหยังไม่เท่ากับโอ้ย
เอาออกมา
อ้าวเขาจะได้เพื่อนใหม่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยเปียกหมดเลย อาบน้ำให้มัน โอ้ยพี่น้องเป็นตะเพงอันนี้เนยอุ้มมึงดูเลย จับมึงดู เออเป็นตะเพงอันนี้มึงดู
ทุ่งยางกับทุ่งยางเสียถ่าน
โอ้ หุ่นนะพี่น้อง
มันกินข้าวมันอิ่ม
ตัวแม่ตัวเถิก
แม่
โอ้ยได้ตัวแม่มา
มันบ่มีตัวเถิก
อืมมันสั่นหนาวนี่เนยเอามันไปตากแดด ย่อมันไปใส่แดด ไม่เท่าอาบน้ำให้มันเลยหิวมันมากมันสิบตาย
มาล้างถ่านเนาะมาซะก่อน
เอาหัวลงลุ่มรถไปเป็นยังหรือว่าสีเหลี่ยงเท่านี้
ลงหลุมบ่
ผู้พญาดาวลงไปทมทานอยู่ลุ่มผู้
เขียวน้อง
หรือว่าสวยจังเอาลงบ่ ถ้าว่าสิลงไปเบิ่งแล้วสิจูงลงไปซอยสองตัว โอ้ยเนยมึงดู เป็นตะแพงลีแมวมานะ สันนานบึนๆเลย อ้าวน้องเนยมีอันผู้เลี้ยงแล้วบัดนี้
มีแต่ห้องอยู่น้ำข้านลายอาบน้ำให้มัน
ยัง
งานก็ใจกับน้ำ
เอามาแต่คืนนี้
อืมมาแต่บ้าน
เอามาแต่เมื่อวานนี่
อืม
แค่ข้าวของหนาไว้บ่
ครั้งนี้มานอนนะขับไปนอนอยู่ใน มันก็นอนอยู่นั่นมันนั่นแหละในเฮือนน้ำมุ้งน้ำขางมัน
เออ
มันเปียกด้วยเขาไปนอน
บ่ได้เปียกแล้วก็อาบน้ำให้เช้านี่
<laughs> มันกินอิหยังเลยนี่ท้องมันคือปุ่ง
มันกินข้าวแต่ว่านี่ จานข้าวมันกิน้
โอ ย
สั่นดิบๆอยู่ ไป
ม
เอาเมื่อซะก่อน
ันเหี่ยว โอ้ย เอาเมื่อไปเลย พี่น้องดู
โอ้ ย
เปื้อนหรือเปื้อน <laughs> ไม่เผาจับจับยาใส่ถุงอีกเลย
มาดิอุ้มนี่
หืม
มาอุ้ม
บอกมันเปื้อนมาล้างซะก่อน
เอาเมื่อล้างก้อนผัวไม่เผาเสียเมื่ออาบน้ำให้มัน
มันถือถ่าน อาบน้ำมันซะก่อนมันเกลี้ยงก่อน ต้องย่างใส่ถ่านนั่นนี่ ที่เท่ออกแล้วเพื่อน
งัวนี่บ่เอาลงบ่แม่ เอาลงแม่ได้ก่อน
เอาไปไงลงก็ได้นี่
กับตัวใด
เรื่องก็ได้
ไปน้องเนยเนยเนยหน่อยเอาตัวดำเด้อ ดูไปเบิ่งพอก่อน
ไอ้แม่ แม่เขา
อยู่ใส่ถุงยางมาแต่บ้านถุงยางโหทำไมเห็ดนะ
แม่เบิ่งมันก็ยังบ่ได้ตายอยู่
ลงมาเอางัวลงมาซอยกันพี่น้องผู้
นายอยากขึ้นน้ำเฮาอีกแล้ว
งัวกันเลาะอยู่แถวเดินน้องหลีดนี่แหละ
มันกว้าง
โอ้เพิ่นมาห้องบาดนี้เอ้า อย่าคืนนั้นน้องเนยอีกละบาทนี่เอ้า
แล้ว
โอ้
ขึ้นคน
ย
<laughs> ไผบอกเนยพามันขึ้นบัดนี้อยากลงละบาทนี่
มันหนาว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปุ่น มากับพ่อมาผู้ใดบ่มักมากะ
มาตัวนี้น้อยจ้ะ
เออ
ว่า
สิมาถมเตาผี ถมเตาถ่านพี่น้อง เอาเนี่ยเอาพื้นนั่น น้องหลีที่มันล่มมันเกือบแม่นทับงัวทับอีแม่มือนะ
<laughs> มาเลี้ยงงัวอยู่ใน
แม่ว่าโอ้ย
ใช่อยู่มันบ่ทับ กลายไปหอหลวงก็ข้อเขาแหละ
ปั๊บ ปั๊บอยากลงพะลงเลยเนาะ
อ่ะ มาอยากลงพะลงโอ้ งัวก็กินแค่บ่ได้จะออกงัวก็ได้ ว่าสิกิน
โอ้ได้หลายเติบได้นี่
หัวคือไม่แก่จัง
อืม พื้นไม่จิกขยุ เป็นพื้นไม่แดง
มันบ่แต่ จะมาทำไมเป็นจำเนาะ
แม่นแม่น
เรารู้สิว่าครบมันจะบอก
ครบดอกดูมันเถาเลย
มันจะครบอยู่ชั้ง
นี่นะพี่น้อง เห็ดถมเตาถ่าน
มันน้อยแห้ง น้อยแห้งก็ยังไงถึงอะก็เนาะเอามาเกลือ แต่ที่พวก
มันมีตัวเถิกบ่
ฮะ
มันมีตัวเถิกบ่
เขาเอาบุญแล้ว ยังตัวเดียวนี่ พวกกูเจ้าตัวเทิกไปแล้วเขาเอาบุญ ทานตอนพระท่านได้กิน มันท่านได้กินเขาเหรอมันมันกินเขาเลย
อืม
แม่อยากน้ำมาได้แม่ก็ได้ อยากน้ำลูกคนว่า
มาอยู่เป็นหมู่น้องเนยเด้
แห่ตัวใหญ่สุดแม่
น้องเนยเลี้ยงเอาเด้อ
มันได้ตัวแห่
<laughs> บ่ป่า คอนใหญ่ๆเลยสิแกเมื่ออยู่บ่ตัวนี้
เออชิมาผ่าเอาแล้วขว
ตัวซุ่มตัดนี่บ่เอาแล้วเนาะ
ช่วงนี้ยกพื้น พื้นฐานเห็ดเต้าเบิด
ลงเตา
มีแต่คนเดียวเขาเลยเอานะคนนี้เนยนางนะ
อืม
มันเปลือมันนาเนาะโคนกับโคนนา
อืมอืม เดี๋ยวได้ทอนเติบอยู่แล้วนี่
ในไร่ ในร้านเติบที่เราผ่า ละขวเนาะ
พาเห็นแล้วคือว่าแม่น นี่แหละพี่น้อง เราก็สิมาทุ่มเตาถ่าน เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสมีเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายที่เขามาเบิ่งมาชม ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สี่
บ๊ายบายปะลุง
บ๊ายบายสวัสดีป่าลุงบ๊ายบาย
เดี๋ยวใช้อุ้มมาโชว์ดู มันเมื่อปะ
สี่ดังไฟ
มันเมื่อเที่ยงปะ ไป